สวัสดีครับผม อันนี้ก็เป็น วงจรเครื่องควบคุม ของ แรงดันนะครับ น้ำยาแอร์คอมเพรสเซอร์ นะครับ หรือจะใช้อะไรก็ว่าไปอันนี้พอดีเขาต้องการแบบนี้นะครับ ก็เป็น Arduino นะครับ AVR ATmega 328 อันนี้ก็ ไฟเข้านะครับ regulate เข้ามา reset keypad ครับผม buzzer ฮะ ก็จะมี ตัวนี้เป็น SSR นะครับ Solid State Relay นะครับทำขึ้นมาเองนะครับ อันนี้ก็เป็นจอ ก็จะมี segment นะครับ จอ LCD แล้วก็ ตัวสำคัญเลย MPX 5007 นะครับ AP นะครับ หัวเดียว นะครับผม ก็มาดูนะครับ จ่ายไฟเลย นี่ครับ จ่ายไฟครับแบบนี้ โอเค ก็คือตัวเครื่องเนี่ยมันจำค่าที่เราตั้งไว้ล่าสุดด้วยนะครับ ก่อนดูขาก่อน output มี2ขานะครับ ใช้ขาเดียวคือขาบน อันนี้ก็คือจอเซนเซอร์นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น LCD เอ้ยไม่ใช่ LCD จอนะครับ เซนเซอร์ แล้วก็ segment นะครับ ตัวนี้ก็เป็น keypad นะครับ ต่อช่องนี้ ก็นี้นะครับ จะให้ดูนะครับ แค่นี้ครับ ไม่มีอะไร ก็คือตัวเครื่องถ้าตั้งไว้ <coughs> ตัวเครื่องที่วัดได้จริงคือแรงดันที่ 8.93 นี้นะครับ อันนี้ผม ไม่รู้ว่าวัด ความกดอากาศที่ณที่ตรงเนี้ยบ้านผมเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าลบถูกไหม เพราะว่าเดี๋ยวเวลาไปใช้จริงอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็น set point นะครับ ว่าจะให้ ต่ำกว่าเท่าไหร่ให้ทำงานนะครับ อันนี้คือเราตั้งไว้ที่ 45 psi นะครับ อันนี้ก็ให้เปิด แรงดันนะครับ ก็คือเปิด solenoid หรือเปิดน้ำยา อันนี้มันใช้กับแอร์ก็คือว่าวัดแรงดันแอร์ วัดแรงดันน้ำยาแอร์แล้วคอยเปิดปิดน้ำยาแอร์เติมเข้าไปนะครับ โดยการเปิด 3 วิแล้วก็ปิด 3 วินะครับ อันนี้ตั้งค่าได้นะฮะ แล้วก็แค่นี้ครับ ถ้าเกิดมันต่ำกว่าค่าที่เราเซตไว้ 8 น้อยกว่า 45 ใช่ไหมฮะ มันก็จะทำการเปิด 3 วินะครับ แล้วก็ปิด 3 วิ นะครับ แบบนี้ ที่ segment ก็จะมีโชว์ไหมฮะ ครับผม นะครับ segment ก็จะมีโชว์ไปทีนี้ก็ ไม่มีอะไรก็มาดูเมนูนะครับ เราให้ sharp เป็นตกลงนะครับ ดอกจันเป็นเคลียร์นะครับ โอเคนะครับ ให้ sharp ตกลงนะครับ ดอกจันเคลียร์นะครับ กด sharp นะครับ นะครับว่าเมนู setting นะครับ ก็จะมีเมนูแรกก็จะเป็น set max PSI นะครับ แล้วก็ set time on นะครับ เมนูที่ 2 เมนูที่ 3 ก็ set time off นะครับ เมนูที่ 4 ออกนะครับ ให้ A เป็นบนนะครับ ให้ B เป็นล่างนะครับ จะเซตให้กด enter นะครับ ก็คือ sharp สมมติเรามาที่เมนูแรก sharp ปุ๊บ มันจะบอกว่าค่าเดิมเท่าไหร่ ถ้าเราต้องการเซตให้กด enter นะครับ จะทำการกระพริบนะครับ เมื่อกระพริบแล้วเราก็พิมพ์ตัวเลขได้เลย สมมุตินะครับ 56 อะไรอย่างนี้นะฮะ ถ้าต้องการลบก็กดดอกจันนะครับ สมมติเราตั้งเป็น 55 แล้วกันนะครับ ตั้งเสร็จแล้วกด sharp นะครับ enter ก็จะเซฟเรียบร้อย ก็จะหยุดกระพริบนะครับ กดดอกจันออกมาหน้าแรกนะครับ ต่อไปเป็นเมนูที่ใช้ในการ delay นะครับ ในการเปิด set time on กด sharp เพื่อให้มันกระพริบนะครับ 0 2 แล้วกันอ่ะ ตรงนี้เรากดบนล่างได้ด้วยนะครับ กด sharp มันก็เซฟ ต่อไปก็เมนูสุดท้าย เมนูที่ 3 นะครับ set time off กด sharp นะครับ กด sharp อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันกระพริบนะครับ กด 0 แล้วก็กด 2 นะครับ แล้วก็ sharp นะครับ ต่อไปก็ไม่มีอะไรละ ก็ดอกจันออกมาได้เลย ทีนี้ก็มาที่เมนูสุดท้าย กด sharp เพื่อออกนะครับ ก็คือใช้เลื่อนเมนูใช้ A กับ B นะครับนี่ ตอนแรกก็จะทำ1 2 3ไว้แล้วฮะแต่มันดีมันดูไร้สาระ <laughs> มันไม่ไร้สาระแล้วครับ แต่ดีมันทำไม่ทันนะครับ รายงานเกินไป กด 4 นะครับ เลื่อนบนล่างแล้วกด sharp เพื่อ enter หรือกด1เอ้ย sharp enter ครับ กดดอกจันก็ไม่มีอะไร กด sharp นะครับ enter ปุ๊บออกละ ก็จะโชว์ค่าที่เซตไว้ล่าสุดนะครับ แล้วก็ เลข2เลข2ก็คือค่า on 2 วินะครับ แล้วก็ดับ 2 วินะครับ ทีนี้เราก็ลองชักไฟดูนะครับ ดูว่ามันจำไหมเราตั้งค่าไว้แล้วนะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้จะใช้แบบสแกนนะครับ มันก็เลยสแกนไม่ทันหรือเปล่า หรือผมมั่วๆนะฮะ เขียนโค้ดถูกเปล่าไม่รู้นะครับ พอลอง test หลายรอบแล้ว พอมีจอแล้วแทบทุกโปรแกรมที่เขียน มีจอ I2C แล้วมันค่อนข้างใช้เวลาในการ cycle ของโปรแกรมเนี่ย มันทำให้เหมือนมันหน่วงเวลาอยู่นะฮะ นี่ครับผม โอเค ถ้าดูตาเปล่าก็จะชัดนะครับ โอเคนะครับ นี่2 วิ ทดลองเป่านะครับ เซนเซอร์ เราลองเป่าให้ดูครับ นี่นะครับ ก็ไม่มีอะไร นะครับผม โอเคครับ